แม่พี่น้องชาวตะกั่วป่าที่มาร่วมถนนริมตลาดริมน้ำวันนี้ได้รับ
นี่นะคะก็จะเป็นชิ้นในของหมูแล้วมีสตรอเบอรี่ขายมีเยอะมากนะคะ ของก็จะมีค่อนข้างเยอะค่ะนี่ค่ะอาหารเยอะมากนะคะ โอ้นะน่าน่ารับประทานมากสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ปายก็พาทุกคนมาเที่ยวที่ Saturday Market นะคะ หรือว่าตลาดวันเสาร์ค่ะ ที่ข้างวัดย่านยาวนะคะ ซึ่งตรงนั้นเขาก็จะมีขบวนนะคะ เดี๋ยวจะมีขบวนแห่เปิดงานค่ะ อย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้มีพิธีการเปิดงานแล้วนะคะ โดยนายกเทศมนตรีเดินนำขบวนค่ะ โดยด้านหลังก็จะเป็นขบวนของเอ่อการรำนะคะ เป็นการรำของทางภาคเหนือค่ะ ก็จะมีน่าจะมีการรำทั้งภาคเหนือภาคใต้เอ่อกลางแล้วก็เอ่ออีสานนะคะ เป็นน้องๆถือตุงนะคะ ตุงนี้ก็คือภาษาเหนือแปลว่าธงนะคะตรงนั้นก็จะเป็นไทยภาคกลางค่ะ หลังสุดก็จะเป็นการแสดงของภาคใต้นะคะ ตรงนี้คือเป็นแม่น้ำตะกั่วป่านั่นเองค่ะ ซึ่งแม่น้ำแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างยาวนานเลยนะคะ
และตามด้วยขบวนของภาคใต้นะครับ แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองของชาวภาคใต้นั่นก็คือเสื้อบานงพร้อมกับนุ่งสโลงปาเต๊ะและทำทรงผม
ค่ะตอนนี้นะคะพี่ปายก็อยู่ที่ตลาดนะคะ
แบบ
ก็เป็นตลาดเป็น Saturday Market นะคะ ซึ่งเป็นตลาดวันเสาร์นะคะเอ่อเดี๋ยวพี่ปายจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ไปดูกันนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีอาหารอะไรขายบ้างนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าอาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารแบบ local นะคะ แล้วก็ราคาจะไม่แพงค่ะ ราคาก็ค่อนข้างถูกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายไก่ ขายไก่นะไก่ทอด ไก่ปิ้งไก่ย่าง แล้วแต่เลยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นร้านขายเมี่ยงนะคะ ปลาหมึกถ้าใครอยากจะรับประทานปลาหมึกก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะมีสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ สมมติถ้านักท่องเที่ยวท่านไหนอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบชิลๆนะคะ ใกล้กับแม่น้ำตะกั่วป่าเนี่ยก็สามารถมาได้เลยนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นพวกแมลงทอดต่างๆค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นชิ้นในของหมูแล้วมีสตรอเบอรี่ขายมีเยอะมากนะคะ นี่เกิดถ้าใครซื้อของเราสามารถรับรับประทานตรงนี้ได้นะคะนี่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ส้มตำนะคะใครอยากได้ทานของแซ่บๆพี่ตามีน้องแมวด้วยโอ้ยน่ารัก แมวแมว ของก็จะมีค่อนข้างเยอะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เอ่อใครอยากจะให้ทิปน้องๆก็สามารถให้ได้นะคะอันนี้นะคะ
บอกกับหัวใจ
นี่ค่ะ
ว่าฉันต้องรอ
ค่ะ
เธอบอกจะไปไม่นาน ความหวัง จากวันนั้นฉันก็ไม่ปันใจ
ที่นี่มีร้านรวงต่างๆนะคะให้เลือกเยอะๆเลยอาหารเยอะมากนะคะ โอ้ นี่ น่าน่ารับประทานมากโอ้ อันนี้นะคะใครชอบซูชิก็สามารถมาเลือกซื้อตรงนี้ได้นะคะ นี่ขนมอาโป้งนะคะขนมท้องถิ่น อันนี้เป็นข้าวแกงนะคะเป็นข้าวแกงถุงค่ะ แกงฮังเล นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแม่น้ำตะกั่วป่านะคะหรือว่าตะกั่วป่าริเวอร์ค่ะ เป็นแม่น้ำที่สำคัญนะคะในเมืองตะกั่วป่านะคะและนี่เป็นหนังกลางแปลงนะคะเอ๊ะใครเอาจอกลางแปลงมาตรงนี้น่าจะมีหนังคืนนี้ฉายนะคะ นี่ค่ะ เกิดถ้าไงนะคะวันนี้นะคะพี่ปายก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะเกิดสมมติถ้าใคร อยากจะมาแวะแถวนี้นะคะก็อย่าลืมแวะมาตอนช่วงวันเสาร์นะคะติดกับวัดย่านยาวค่ะ เกิดถ้าไงก็ bye for now นะคะ see you next time ค่ะขอบคุณค่ะ